สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งในสมัยพุทธกาลกันนะคะชื่อว่ากีสาโคตมีค่ะ มาจากเมืองสาวัตถี เรื่องนี้มาจากเอกสารกีสาโคตมี ปัญญาเหนือความโศกเศร้าค่ะ ที่น่าสนใจคือชื่อท่านนะคะ กีสาเนี่ยแปลว่าผอมบาง ส่วนโคตมีก็เป็นชื่อสกุล แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยว่า ท่านเคยเห็นถ่านเป็นทองคำจนได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี ดูเหมือนชีวิตจะดีมากเลยนะคะ พอมีลูกชายยิ่งสมบูรณ์ใหญ่ แต่ความสุขมันสั้นมาก ลูกชายคนเดียวเสียชีวิตกระทันหัน ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องราวเข้มข้นขึ้นมากๆ
ใช่ครับ คือสภาวะตอนนั้นเนี่ยความโศกเศร้ามันรุนแรงมากจริง ๆ นะครับ ถึงขั้นที่นางเสียสติไปเลย ก็อุ้มศพลูกเดินไปทั่วเมืองเลย ไม่ยอมรับความจริง คิดว่าลูกแค่ป่วยหนัก พยายามจะหายามาแก้ให้ได้ มันเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ถึงพลังของความยึดมั่นถือมั่น เวลาที่เราสูญเสียสิ่งที่รักมากๆไป
อือหือ นึกภาพตามแล้วเข้าใจเลยค่ะว่า ความผูกพันมันแรงกล้าขนาดไหน แล้วในสภาพจิตใจแบบนั้นท่านหาทางออกยังไงคะ
เอาที่วัดเชตวันดูไหม
เผื่อพระองค์จะช่วยได้ นางก็เลยอุ้มศพลูกไปหาพระพุทธเจ้าด้วยความหวังสุดท้ายจริง ๆ ครับตอนนั้น
แล้วพระพุทธเจ้าท่านทำยังไงคะ เจอคนกำลังเสียสติเพราะความเศร้าโศกขนาดนั้น น่าจะรับมือยากนะคะ
ครับ พระองค์ท่านมีวิธีที่แยบคายมากครับ แทนที่จะสอนตรงๆ เรื่องความจริงของชีวิต ซึ่งตอนนั้นนางอาจจะยังรับไม่ได้ พระองค์กลับตรัสว่า เราพอจะทำยาให้ได้นะ แต่เธอต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาให้เรากำมือหนึ่งก่อน แต่มีเงื่อนไขนะ คือต้องไปเอามาจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายเลย
โห เงื่อนไขนี้แปลกมากเลยนะคะ ทำไมต้องเป็นเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายล่ะคะ เหมือนจะช่วยไม่ได้หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่คะ
เป็นกุศโลบายที่ลึกซึ้งมากครับ คือมันไม่ใช่แค่การไปหาของเฉยๆ แต่มันเหมือนการบ้าน เป็นบทเรียนชีวิต ที่จะนำนางไปเจอสัจธรรมด้วยตัวเอง การให้เผชิญความจริงผ่านประสบการณ์ตรงเนี่ย มันมีพลังมากกว่าแค่ฟังเฉยๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าท่านก็ต้องออกตามหาจริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ นางก็อุ้มลูกไปเคาะประตูถามทุกบ้านเลยครับ ในเมืองสาวัตถีเลยนะ แต่ไปบ้านไหน บ้านไหนก็ได้คำตอบเหมือนกันหมดแบบ โอ้ย บ้านฉันพ่อเพิ่งตายไป ยายฉันก็เพิ่งเสีย ปู่ก็ไม่อยู่แล้ว สรุปคือไม่มีเลยครับ ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีความตาย ไม่เคยมีความสูญเสีย
นี่สินะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่อง
ใช่เลยครับ จังหวะนั้นแหละครับที่เหมือนนางตื่นขึ้นมาจริง ๆ จากที่จมอยู่กับความทุกข์ของตัวเองคนเดียว นางตระหนักรู้ได้ว่าเฮ้ย ความตายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียว แต่มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสัจธรรมของโลกเลยนี่นา คือทุกคนที่เกิดมาสุดท้ายก็ต้องตาย ไม่มีใครหนีพ้น พอความเข้าใจนี้มันชัดขึ้นมาในใจ ความยึดติด ความพยายามจะปฏิเสธความจริง มันก็ค่อยคลายลง
เหมือนการเดินทางที่ดูเปล่าประโยชน์ กลับกลายเป็นเส้นทางสู่ปัญญาเฉยเลยนะคะ แล้วพระนางเข้าใจแล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ก็นางกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้งครับ แต่คราวนี้ไม่ได้ไปทวงยาแล้วนะ ไปกราบทูลว่า หม่อมฉันหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายไม่ได้หรอกเพคะ เพราะทุกบ้านล้วนเคยมีคนตาย แล้วก็ทูลว่าตอนนี้หม่อมฉันเข้าใจแล้ว ปลงตกแล้ว ไม่เศร้าโศกแล้ว พอได้ฟังธรรมเพิ่มเติมจากพระพุทธเจ้าอีก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ามฤตยูเนี่ยย่อมพัดพาเอาชีวิตคนที่มัวเมายึดติดในลูกในสมบัติไป เหมือนกระแสน้ำป่าพัดพาคนที่กำลังหลับไหล นางก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลขั้นแรก แล้วก็ตัดสินใจขอบวชเป็นภิกษุณี ชื่อว่าพระกีสาโคตมีเถรีครับ
ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่าท่านปฏิบัติธรรมต่อจนถึงที่สุดเลย
ครับ หลังจากบวชแล้ว พระกีสาโคตมีเถรีก็ยังปฏิบัติธรรมอย่างเข้มแข็งนะครับ วันหนึ่งท่านจุดตะเกียงในอุโบสถ แล้วก็สังเกตเห็นเปลวไฟแบบมันลุกสว่างวาบขึ้นมา แล้วสักพักมันก็ดับวูบไป ตรงนั้นแหละครับ ที่ทำให้ท่านเกิดปัญญา พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ของชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนเปลวไฟนั่นแหละ คือมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลย จนในที่สุดท่านก็ตัดกิเลสได้หมดสิ้น บรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องท่านนะครับ ให้เป็นเอตัทัคขะ คือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีรูปอื่น ในด้านการทรงจีวรเศร้าหมอง
จีวรเศร้าหมองหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือท่านใช้จีวรที่เก่าขาดแล้วก็ปะชุนเอาครับ ไม่ได้แสวงหาจีวรใหม่ๆ ดีๆ ซึ่งมันสะท้อนถึงความมักน้อย สันโดษความไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของภายนอกเลยครับ มุ่งเน้นแต่การปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
โห เรื่องราวพันกว่าปี แต่ข้อคิดนี่ยังทันสมัยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้เลยที่เราอาจจะผูกติดยึดติดกับอะไรหลาย ๆ อย่างทั้งเงินทอง ชื่อเสียงคนรัก หรือแม้แต่ตัวตนของเราเอง พอสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปหรือหายไป เราก็เป็นทุกข์กันมากเลยเนาะ
จริง ๆ ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือการยอมรับความจริงเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจังเนี่ยแหละครับ ว่ามันเป็นธรรมดาของโลก ถ้าเราเข้าใจยอมรับสิ่งนี้ได้จริง ๆ มันก็จะนำไปสู่ความสงบในใจได้นะ แม้ว่าโลกภายนอกมันจะวุ่นวายผันผวนแค่ไหนก็ตาม และจีวรเศร้าหมองของพระเถรีเนี่ยก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยนะครับ ให้เราเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย แก่นแท้ของชีวิตมากกว่าจะไปวิ่งไล่ตามเปลือกนอกหรือภาพลักษณ์ต่าง
อืม จริงด้วยค่ะ
ๆ มันก็มีประเด็นให้คิดต่ออีกนะครับว่านอกจากเรื่องการยอมรับความไม่เที่ยงแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถฝึกตัวเองให้แยกแยะได้ชัดเจนขึ้น ระหว่างคุณค่าที่แท้จริงในชีวิต อย่างเช่น ปัญญา ความเมตตา หรือความสงบข้างใน กับสิ่งที่เป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอก อย่างเช่น ชื่อเสียง การยอมรับ หรือทรัพย์สินเงินทอง การที่เรามองเห็นความแตกต่างตรงนี้ชัดขึ้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิต วิธีที่เราตัดสินใจเลือกทำสิ่งต่างๆ ในแต่ละวันไปได้ยังไงบ้าง น่าคิดนะครับ